Aurora tarot สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักชาวราศีกุมภ์นะคะ ความหยุดนิ่งความล่าช้า มันยังไม่สมบูรณ์ในตัวตนของคุณเองอะตอนนี้คุณโทษแต่ตัวคุณเองว่าคุณไม่สมบูรณ์ คุณนั่งจินตนาการแต่ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ นั่งนึกถึง สิ่ง มโนของคุณไปอะนะ ออกมาจากความทุกข์เถอะค่ะ คุณเห็นไหมคะ ถ้าเกิดคุณทุกข์อย่างเงี้ย อนาคตของคุณไม่สิ้นสุดอะยังไงมันก็ต้องไปถึงจุดนั้นอยู่แล้วอะทำไมคุณไม่ก้าวคะ คุณก้าวสิคะ คุณชาวราศีกุมภ์คุณก้าวเลย ไม่รู้จะก้าวยังไง ไม่รู้จะไปยังไง ไม่รู้จะทำไง ตั้งสติให้ดี ความหวังของคุณเนี่ย คือคุณต้องการที่จะเป็นเศรษฐี เป็นคนมีเงิน นั่งนับเงิน นั่งนู่นนั่งนี่ อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากเป็นคนที่ไม่ขาดอะไรสิ่งใด แล้วค่อยๆตาย คุณคิดอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ทำอ่ะ คุณก็นั่งรอมันอยู่อย่างเงี้ย นั่งทำอยู่อย่างเงี้ย ทำอะไรก็ทำแบบว่า ยังไม่รู้จะทำอะไร ยังหาตัวเองไม่เจอ ตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่ ถ้าคุณได้สร้าง ถ้าคุณได้ทำนะคะ คุณเอาสัจธรรมขึ้นมาก่อนเลย ถ้าคุณมาดูไพ่กองนี้ชาวราศีกุมเดือนพฤษภาคมนี้นะ เราจะบอกคุณว่าให้คุณเห็นสัจธรรมก่อนคุณเอาสัจธรรมเข้ามาใส่ตัวคุณเลยว่าณวันนี้คุณต้องมานั่งลำบากนู่นนี่นั่นเนี่ย คนเรามีเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อไหร่มันถึงที่สุดแล้วมันจะเป็นยังไง พอมันถึงที่สุดปุ๊บคุณจะรู้ว่าสิ่งใดที่คุณจะทำแล้วมันจะมั่งมีเงินทอง คุณเอาอนาคตเนี่ยมาใช้ก่อนเลย อนาคตที่มันเป็นสัจธรรมเนี่ยก็คือณวันนี้ให้คุณรู้ถึงสัจธรรมก่อน การสูญเสีย การนู่นการนี่ที่คุณสูญเสียไป เอามันมาเข้าตัวคุณซะพอเอามันมาเข้าตัวคุณนะคะ แล้วคุณก็มาตั้งใจทำมันเอาใหม่ ทำมันทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ เริ่มมันใหม่หมดเลยค่ะ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆหอม ค่อยๆรอม เดี๋ยวมันก็จะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังในอนาคตนะคะ เราจะไม่มานั่งรออนาคตนะคะ เราจะทำวันนี้เลย แล้วถามว่าวันนี้เราคุยเรื่องความรักไม่ใช่หรอ แล้วทำไมมาเป็นอย่างนี้ ก็ความรักในตัวเรามันยังไม่มีเลย แล้วเราจะไปพึ่งแบ่งให้ใครเขาล่ะคะ เพราะวันนี้เราจะต้องรักตัวเราและรักอาชีพของเรา เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเราและรักอาชีพของเรานะคะ สิ่งที่คุณหวังมันจะตามมา เพราะฉะนั้นเราเลยบอกคุณว่าไพ่อันเนี้ยบอกให้คุณเอาอนาคตเนี่ยมาใช้ก่อนเลย ดึงมาก่อนเลย ไออาการที่แบบว่าเราเคยแฮงกับมันอะเราเคยผิดหวัง เราเคยรู้สึก ไม่ดีกับมันอะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันตายไปจากหัวใจเราอะเอาเก็บขึ้นมา แล้วเอามาเป็นประสบการณ์ มันจะก้าวเราไปสู่มหาเศรษฐีในวันข้างหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็จะทำให้เรามีครอบครัวที่อบอุ่นได้ในวันข้างหน้าเลยนะคะ อนาคตที่คุณหวังคุณก็อยากจะมี ความสุขอยู่แล้ว ไม่ต้องมากมาย ก็ขอแค่เล็กๆอะในบ้านปลายของคุณอะคุณเพิ่งคิดได้อะว่าไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ เพราะคุณอาจจะเคยยิ่งใหญ่มาก่อนก็ได้ แล้วมันพังทลายอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็อยากจะมีสิ่งที่คุณ เล็กๆแต่เป็นของคุณเองแล้วก็อบอุ่นอยากทำไร่ทำสวนทำนาอยากอยู่กับธรรมชาติอยากจะมีกันแค่2คนอย่างเงี้ยค่ะชาวราศีกุมคิดอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเบื่อมั้งคะมันน่าจะเบื่อกับสิ่งที่เคยเจอเคยผิดหวังมาแล้วก็เขาเรียกว่าเคยได้อยู่มาแล้วอะตรงนั้นมันไม่มีความสุขอะคุณอาจจะค้นพบในความสุขของตัวคุณเองก็ได้นะคะในปักนี้อาจจะค้นพบตัวเองว่าตัวเองอาจจะได้มีชีวิตที่มันสุขสงบสมบูรณ์ก็ได้ไม่ต้องไปนั่งเก๊กท่าแล้วก็ วางอำนาจใส่ใครอีกต่อไปแล้วเพราะคุณเจอสัจธรรมแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ตัวตนสิคะตัวตนมันบอกว่าเป็นก้าวไม้เท้าก้าวไม้เท้าเนี่ยก็คือความล่าช้าความล่าช้านี่ก็หมายถึงการรอคอยอะไรสักอย่างที่มันไม่ผ่านไปสักทีอ่ะมันยังอยู่ตรงนั้นเราไม่ต้องรอให้มันผ่านอ่ะเราตัวเราเนี่ยเราสร้างเองให้มันผ่านไปเร็วๆเราก็ไปหาสิ่งอื่นทำอย่าอยู่ตรงนั้นค่ะหมายถึงว่าอย่าอยู่ตรงนั้นก็หมายถึงว่าอย่าอยู่กับความคิดตรงนั้นตรงนั้นที่มันทำให้เราวนไปวนมาเปลี่ยนแนวความคิดใหม่แล้วก็ลองเดินออกมาว่ามีอะไรให้เราทำมั่งเขาบอกห้ามออกนอกบ้านเราก็ เปลี่ยนจากมุมนั่งเล่นมาอยู่มุมในห้องนอนเปลี่ยนจากมุมห้องนอนก็ไปอยู่ห้องครัวเปลี่ยนจากมุมห้องครัวก็ไปอยู่ห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะเอาที่มันตามสบายเราอะให้เราได้ไอเดียหรือไม่เปลี่ยนจากการดูทีวีก็มาอ่านหนังสือได้หรือว่าเปลี่ยนจากการอ่านหนังสือก็มาชมคลิปเรานี่ไงคะเพราะฉะนั้นได้ไอเดียอะไรบ้างเอาไปจัดการกับตัวเอง มันก็เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งอะนะคะที่คุณได้อ่านแต่เราอะสรุปมาให้สั้นๆคุณก็อาจจะไปใช้กับชีวิตคุณได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผ่านไปให้ได้นะคะความเป็นความตายมีอยู่ตั้งอยู่ระดับไปให้คุณนึกถึงสัจธรรมพวกนี้ซะแล้วคุณจะเจอสิ่งที่มันเป็นวัฏจักรกลับมาหาเราในสิ่งที่ดีแล้วก็สดชื่นนะคะเพราะไพ่ไม่ได้บอกว่าชีวิตคุณจะตันแต่ให้ใช้ในสิ่งที่มันดับไปและให้มันมีประโยชน์เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมนะคะคุณมีครอบครัวที่อบอุ่นแน่นอนค่ะแต่ต้องผ่านวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ